ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานปูพื้นที่จอดรถนะครับ ที่ The Sanctuary นะครับ ซอยนาเกลือ 12 ครับติดกับปราสาทสัจธรรมนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับความคืบหน้านะครับของวันที่ 26 เดือน 6 68 นะครับ ก็เป็นขั้นตอนของการปูนะครับ พื้นนะครับ ที่จอดรถนะครับ ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับ ความสวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นหลักนะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหานะครับ ช่างนะครับ ฝีมือดีๆนะครับ ในงานทำกำแพงหินก็ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ งานดีงานไวงานสวยงามนะครับงานแข็งแรงต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูจนฝ่างานจะเสร็จตอนนี้ก็ดำเนินงานไปประมาณ 60% แล้วนะครับ พื้นที่จอดรถนะครับของ The Sanctuary ครับ ติดกับปราสาทสัจธรรมนะครับซอยนาเกลือ 12 นะครับ ก็เป็นงานปูพื้นนะครับที่ความหนานะครับ รวมหินเนี่ยก็อยู่ประมาณเฉลี่ยอยู่ที่25 เซนนะครับ เป็นหินเขียวนะครับ ก็เป็นงานปูกรีดลายนะครับ ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการยาแนวนะครับกรีดลายนะครับ ก็จะได้แล้วเสร็จนะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างหนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0834058515 ครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ